เปปเปอร์แบงค์อาการหนักบุกพ่าย ไอบีเค อัลโทสเจือนแพ้ 21 นัดรวดจมบ๊วยวอลเลย์บอลลีกเกาหลี การแข่งขันวอลเลย์บอล KOVO V LEGAUE เกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 5 ซึ่ง ไอบีเค อัลโทสของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมีคิวเปิดบ้านพบกวางจูเปปเปอร์แบงค์ที่นำมาโดยปาร์คจองอาหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้เวลา 14 นาฬิกา เกมนี้ ไอบีเค อัลโทสเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะไปแบบขาดลอย 3-0 เซต 25-14 25-12 และ 25-19 เก็บเพิ่มเป็น 39 คะแนนรั้งอันดับ 5 ต่อไปตามหลังอันดับ 4 อย่างเรดสปาคตอยู่ 2 คะแนน ขณะที่กวางจูเปปเปอร์แบงค์ไม่ชนะใครเลย 21 นัดติดต่อกันมี 8 คะแนนจมบ๊วยของลีก โปรแกรมต่อไป ไอบีเค อัลโทสมีคิวบุกไปเยือนของคิมยอนนัคยองซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 67 เวลา 17 นาฬิกา